ติดจำนองอยู่ต้องการใช้เงินด่วน ต้องการเพิ่มวงเงินทำขายฝากได้ไหมคำตอบคือทำได้นะครับ แต่ปัญหาของคนที่ติดจำนองส่วนใหญ่ คือยอดจำนองมันสูงเกินไปจนคนรับขายฝาก ไม่สามารถที่จะรับในวงเงินที่เหมาะสมได้ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะคุณ มีบ้านอยู่ สิบ ล้าน คุณติดจำนองอยู่ เก้า ล้านอ่ะแต่คุณต้องการจะทำขายฝาก แต่ราคาตลาดบ้านหลังนี้มัน สิบ ล้าน นั่นแปลว่าอะไรครับนายทุนรับจำนองเวลาจะรับขายฝากครับ ก็จะต้องรับในเรทตัวเลขประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาประเมิน ซึ่ง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์คือเท่าไหร่ครับ ห้าถึงหก ล้าน แต่คุณติดจำนอง เก้า ล้าน มันไม่เพียงพอครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของคำถามนี้นะ ติดจำนองทำขายฝากได้ไหมทำได้ครับ แต่อยู่ที่ว่าวงเงินยอดจำนองที่คุณติดอยู่อะถ้าเกิดมันไม่สูงอะอันนี้ทำได้เลย แต่ถ้าเกิดวงเงินจำนองมันสูงทำขายฝากไม่ได้ นอกจากคุณจะขายขาดครับ ถึงจะทำได้